เป็นทางขึ้น ไปสู่ พระ นอนหรือพระไสยาสน์ ที่กำลังบูรณะ ทาสีอยู่ อันนี้เป็นทางขึ้น เป็นบันไดขึ้นไปทางกราบสักการะ ของ พระไสยาสน์พระนอนองค์ใหญ่ ในเขตพิจิตร ส่วนด้านนี้ เป็นบันไดขึ้นทางยอดมณฑป จะมีงานประจำปี หรืองานตักบาตรเทโวโรหณะของจังหวัดพิจิตร ก็มาจัดที่ ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทุกๆปี มีผู้เข้ามา ชมหรือมาตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นจำนวนมาก และพระสงฆ์ก็ นิมนต์มาจากวัดต่างๆ300กว่ารูป ในประจำงานทุกปี อันนี้เป็นบันไดขึ้น เป็นสูง300กว่าขั้น ครับก้มหน่อย <laughs> นี่ก็ ช่างคนงานกรรมการ โดยมาช่วยกัน ขัดสี ไม่คิดค่าแรง